สวัสดีค่ะ นี่รอบดึกนะคะตีสามกว่านะคะ ยังไม่ได้นอนค่ะ หิวเลยเลยมาผัดไอ้บะหมี่มาล่านะคะ เป็นพริกมาล่า ค่อนข้างจะเผ็ดหน่อย ใครยังไม่นอนก็มาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง นะคะ ก็ใส่ถั่วงอกลงไป อืมอร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะพี่น้องนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ